พักผ่อนนอนกลางวัน บุญมา ต้องนอนในบ้านใช่ไหม ข้างนอกมันไม่มีพัดลมใช่ไหม แหมมึงนี่ ทำเนียนตลอดแหละ บายใจ บายใจ บายใจจริงๆเป็นบุญมานี่โอ๊ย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  ปะจ้วง ดูบุญมามันนอนนี่ เอาจุ๊บมันจุ๊บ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  เอลแล้วล่ะเลยเธอ ไม่นอนกับบุญมาเนี่ยบุญมามันนอนเห็นไหม เสียงน้ำไหลเนาะ วันหนึ่งไหลสักชั่วโมงนึงแล้วก็หายไป10 ชั่วโมง ตักน้ำบ่อกันกล้ามขึ้นแล้วแม่มัน ดูแผลเขา แผลรับลมเหรอบุญมา ใครจะฟินเท่าบุญมานะ ฮะ น้ำก็ไม่ได้อาบมัน เจอนอนในบ้านอีก แหม ให้มันโถ จุ๊บบุญมาดิรักบุญมารักบุญมา รักกัน <laughs> เหนื่อยเหนื่อยเครียดเครียดมา พอมอง ภาพที่น่ารักน่ารักน่าเอ็นดูแบบนี้ก็เนาะ ไอ้ที่ป่วยก็ ดูแลกันไปรักษากันไป ไอ้ที่ไม่เจ็บไม่ป่วยก็ เรียกรอยยิ้ม สร้างเสียงหัวเราะได้คลายเครียดค่ะ <sighs> มีคุณชายด้วง แม่สาลี ร้อนๆแบบนี้แยกกันไปนอนคนละมุมคนละมุมค่ะเด็กๆ จะพาไปดูดาหวันนะคะ โอ้โห ค่ะ ให้เขาอยู่ในกรงแบบนี้แหละ อาหารเขา คือจะกินอะไรเขาจะไม่กินนะคะ เขาจะ มีปัญหาเรื่องการกินมากดาหวันเนี่ย เพราะเหมือนที่หมอเขาบอกอะค่ะว่าดาหวัน จะมีปัญหาเรื่อง การไม่รับเขาเรียกอะไรนะ จมูกอะค่ะ การสัมผัสกลิ่นใช่ไหมมันมีปัญหาค่ะ คือจะให้เขากินอะไรต้องจ่อเขาให้ถึงในปากเขาเลยอะให้เขาได้รู้รสว่าอันนี้มันเป็นอันนี้นะเขาถึงจะกิน ถ้าไม่อย่างนั้นคือเขาจะไม่กินเพราะจมูกเขาไม่ได้กลิ่นเขาก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร จะมีปัญหาเรื่องการกินมากดาวัน ลิงน้อยลิงน้อยลิงน้อย อะไรล่ะถุงเงิน <laughs> นี่ก็โอ้ย